สวัสดีค่ะเพื่อนๆ จะไปโลตัสอีกแล้วค่ะ <laughs> ไปซื้อน้ำซื้อข้าวจ้าเพื่อนๆจ้า สวัสดีพ่อลุงสวัสดีเพื่อนๆ
อ๋อดูดีครับพี่น้อง
โนจ้าสวัสดีเพื่อนๆจ้าลูก
สวัสดีค่ะ
ดูฟ้าสิฝนนะเพิ่งซาลงแล้วจ้าดูฟ้าสิ โอ้ยมืดครึ้มตื้อๆอยู่เนี่ยค่ะเพื่อนๆจ้าหวานก็ได้เนาะนู่นน่ะมันมืดครึ้มไปหมดนั่นน่ะโอ้ยตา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 ย โอ้โอ้โอ้ยไม่รู้จะ มันตกตั้งแต่ตีตีหนึ่งนะลูกเนาะใช่ไหม ตีไหนก็ไม่
สอง
ตีสองเหรอ
ตีสองหาที่
เช้ามายันบ่ายนะเนี่ยมันเพิ่งซาจ้า มันเพิ่งซาลงจ้าเพื่อนๆจ้า ก็เลยจะมาเลาะโลตัสจ้า ไปตลาดไม่ได้จ้าเขาเขาซื้อของไหว้กันเนาะทางนี้เนาะ มันแน่นจ้า ขี้เกียจเดินขี้เกียจเบียดจ้าจะมาโลตัสจ้า ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะขอบคุณมากมายจ้า ไปไหนมาไหนให้เพื่อนๆแม่วันพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ น่ะเห็นไหม อันจะไปโลตัสจ้าไปซื้อข้าวซื้อน้ำซื้อ สบู่แฟซ่าของใช้กระเจาะกระแกะนี่แหละค่ะเพื่อนๆจ้า อ่า ดูยังมืดอยู่นะเนี่ยยัง ห้าโมงเย็นก็ยังมืดตื้อๆยังไม่มีแดดเลยจ้ะเพื่อนๆเหมือนจะมีแต่ไม่มีนะเหมือนจะมีแดดแต่ไม่มี โอ้อยากอยาก เอ็ม เค เอาวันเอามันนั้นไว้ก่อนเนาะเพื่อนๆเนาะถูกหวยแล้วค่อยมากินเนาะเพื่อนๆเนาะ มันไม่ได้อร่อยเหมือนส้มตำหรอก เอ็ม เค นั่นน่ะ ส้มตำอร่อยป่นปลาก็อร่อยจ้าเพื่อนๆจ้ามันไม่อร่อยเท่าป่นปลาหรอกจ้า อาจจะไปโลตัสจ้าเพื่อนๆมานั่งรถติดใครจะไปซื้อของก็มาเลยมานั่งรถไปกับแม่หวานนะคะ มาไปด้วยกันจ้า อ้าวเริ่มหนาวแล้วจ้าเพื่อนๆแม่หวานก็ได้ <laughs> โอ้ นั่นน่ะ รถก็เยอะเยอะไปอีกแล้วจ้าเช้าเย็นก็ได้นั่งแต่รถนี่ละจ้าเพื่อนๆจ้า เออ อยู่แถวนี้ละค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆจะซื้ออะไรก็สั่งได้นะคะ น้ำปลาน้ำมัน อะไรขาดมั่งนะคะสั่งได้ค่ะ มันจะไปซื้อข้าวซื้อน้ำ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะทำอะไรลงไปเพื่อนๆก็เข้ามา ชมให้กำลังใจเนาะค่ะ ขอบคุณจากใจนะคะ โอ้ยรถติดอีกแล้วจ้าเพื่อนๆจ้า กว่าจะไปถึงที่แต่ละอย่างเนาะมันก็ต้องไปกลับรถกลับลาก็ต้องไป ตามเส้นทางจ้า ติดก็ต้องรอจ้าเพื่อนๆจ้า รถติดก็ต้องรอจ้า โอ้ย ช่วงจะเมารถละมั้งเนี่ยเพื่อนๆจ้าอ้าวมอเตอร์ไซค์หมวกกันน็อกก็ไม่ใส่ล่ะ โอ้ เราจะไปไหนนั่นน่ะหมวกกันน็อกก็ไม่ใส่ อืมอันตรายเนาะ โอ้ แม่หวานใกล้จะถึงโลตัสแล้วนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกกำลังใจ ขอบคุณน้ำใจเพื่อนๆทุกคนเลยจ้า ตามอะไรลงไปก็เข้ามาให้กำลังใจเนาะจ้าเนาะ หวานจะเนี่ยไหนไหมป้ายโลตัสหาถึง เห็นป้ายโลตัสไหมหวานจะไปกลับรถก่อนนะคะเพื่อนๆจ้า เห็นแต่ป้ายโลตัสแล้วจ้าเดี๋ยวแม่หวานไปกลับรถก่อนจ้า มันลงไปไม่ได้นะคะต้องไปกลับรถจ้าค่อยไปได้จ้า โอ้ แม่หวานก็ได้มืดตื้อๆเลยค่ะ ห้าโมงเย็นจ้าแต่ว่ามันมืดนะมันเหมือนจะตกอีกจ้าฝนตกดีดีเพื่อนๆเอา มันคืออะไรนู่นทางไปนครปฐม หวานจะไปนครชัยศรีเนี่ยเห็นไหมทางไปเนี่ย หวานจะเข้าโลตัสแล้วนะคะเพื่อนๆจ้าหวานลาเพื่อนๆนะคะ พอลุงสวัสดีครับเพื่อนๆ
ครับสวัสดีครับพี่น้องลากันละ
อ่าลากันแล้วหนูเทียนลูก
สวัสดีค่ะ
bye bye นะคะเพื่อนๆจ้าสวัสดีค่ะ